ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลงที่มันฮิตใน TikTok หนักมาก แล้วมันฮิตแค่ท่อนเดียวจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาปล่อยมาแค่ท่อนเดียวนะคะ โอเค ชื่อเพลงนะคะ คือเพลงยอมของ LANDOKMAI นั่นเอง ซึ่งแพรนะคะก็แกะมาได้แค่ท่อนเท่านี้จริงๆนะคะ ก็เออมันอาจจะมีคอร์ดห้าโผล่ขึ้นมานะคะ แพรยังไม่ได้เปลี่ยนคอร์ดหรืออะไรนะคะ แล้วก็คอร์ดในไซต์ไว้แล้วทาง Instagram แต่มันก็จะเป็นคอร์ดแค่สั้นๆนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีทั้งเพลงนั่นเองเนาะโอเค งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เล่นคีย์ปกติเนาะไม่ต้องหนีบ capo เลยนะคะ แล้วก็ตั้งจูนสายเป็นคีย์ E ปกติเลยนะคะ แพรก็จะไม่หนีบ capo เหมือนกันเนาะ สำหรับเพลงยอมนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่มาแค่ท่อนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็หลักๆเพลงนี้เนี่ยแพรจะสอนออกเป็นทั้งหมดสอง pattern ด้วยกัน pattern แรกจะเป็น pattern ของการเป็นการเกาผสมการดึงตบสำหรับ pattern สองเนี่ยก็คือจะเป็น pattern ของการตีคอร์ดนะคะ ซึ่งแพร recommend pattern นี้เพราะว่าเป็น pattern ที่แพรรู้สึกว่าสูตรกับเพลงมากที่สุดด้วยนะคะ โอเคงั้นมาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆเลยดีกว่าว่าประมาณไหนนะคะ อะไรอะไรไม่เคยจะได้ ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้แต่ยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม คร่าวๆ pattern การดึงนะคะ การเกาผสมการดึงตบจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ คร่าวๆมันก็คือ อ่ะ มันก็คือ เบสสามสองหนึ่งตบ ดึง ดึง ตบ ดึง คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern นะคะในหนึ่งรอบนั่นเอง ซึ่งวิธีการดึงสายนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านบนเลยเนาะว่าสายเบสนะคะ ให้เพื่อนๆดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ให้ทางด้านบนนะคะ ถัดไปจะเป็นสายสาม สายสอง แล้วก็สายหนึ่ง แล้วก็ดึงวงเล็บสี่นะคะ ให้เพื่อนๆดึงทั้งหมดสี่สายเลย จะเป็นดึงสายเบสนะคะ แล้วก็สามสายล่างหรือว่าสามสายไล่สีนะคะ ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่สายเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ตบจะทำมือแบบนี้ปั๊บ ก็ตบลงไปบนสายกีตาร์นะคะ เพื่อเป็นการหยุดเสียงเนาะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern แรก เดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นสักท่อนหนึ่งนะคะ แบบที่ไม่มีเนื้อเพลงนะคะ ให้เพื่อนๆคล่องขึ้นเนาะหนึ่ง สอง สาม จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern แรก ไปที่ pattern สองกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ pattern สองจะเป็น pattern การตีคอร์ดนะคะ ซึ่งมันไม่ยากเนาะสำหรับการตีคอร์ดนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ อะไรอะไรไม่เคยจะได้ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้แต่ย มฉันยอมหน่อยได้ไหม คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตีคอร์ด ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ ประมาณนี้ค่ะ มันก็คือ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น ลง ขึ้น อ่ะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern วิธีการเล่นนั่นเองค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวแพรนะคะ จะพาเพื่อนเล่นสักท่อนหนึ่งนะคะ แบบไม่มีเนื้อเพลงนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพยายามไปให้ช้าๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตีคอร์ดนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ ตั้งแต่ท่อนอะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดั่งใจนะคะ เป็นจบรอบสองนะคะ โดยใช้ pattern หนึ่งนะคะ ทั้งท่อนเนาะ โอเค ก็ถ้าใครตามแพรไม่ทันอย่าลืมกด speed ได้เลยค่ะ ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า เลยนะคะ แล้วก็คอร์ดใส่ไว้แล้วนะคะ ทั้ง Instagram กับทางเว็บไซต์นะคะ สามารถไปเปิดดูได้ แต่ขอหมายเหตุก่อนว่าอาจจะยังไม่มาเต็มเพลงนะคะ เพราะว่าแพรก็แกะได้แค่ท่อนนี้นะคะ ที่เขาปล่อยมาเนาะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้แต่ยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม อะไรอะไรที่เคยหวัง เอาไว้ ก็ไม่ได้ดังใจ เท่าไร ได้แต่ยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม จะประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการตีคอร์ดนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ ตั้งแต่ท่อนอะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดั่งใจนะคะ เป็นจบรอบสองนะคะ โดยใช้ pattern ของการตีคอร์ดอย่างเดียวนั่นเองค่ะ ถ้าใครตามแพรไม่ทันอย่าลืมกด speed ได้เลย ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ หรือว่า ศูนย์จุดห้า เนาะ แล้วก็คอร์ดใส่ให้แล้ว ทาง Instagram หรือว่าทางเว็บไซต์สามารถไปเปิดดูได้เลยนะคะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ได้แต่ยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม อะไรอะไรที่เคยหวัง เอาไว้ ก็ไม่ได้ดังใจ ไเท่าไร ได้แต่ยอมฉันยอมหน่อยได้ไหม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงยอมของ LANDOKMAI ค่ะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปละค่ะทุกคน บ๊ายบาย